ฮึบ อ่าได้เพชรอีกแล้วครับผมมา ยิ่งได้เพชรด้วยยิ่งดีอย่างนี้ฮะอ่าได้เพชรอีกแล้วครับผม ได้มีครับผมเก้าสิบเก้าเพชรครับใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สตรีมสดทุกวันที่เพจ NagsTV นะครับ Rockstar Satan กิจกรรมใหม่ล่าสุดคุณผู้ชมครับ มาเดี๋ยว มีการเพิ่ม rate ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากหนึ่งครั้งก่อนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองลองดูนะสักห้าครั้งก็จะเป็นร้อยเพชรนะครับมา จะเป็นยังไง มันจะดีไหมไอ้วอลพี่ก็ยังไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับได้มาเป็น skin ปืน เอ เค นะครับใครที่ยังไม่มี skin ปืนแนะนำครับสุ่มทีละยี่สิบเพชรยี่สิบเพชรยี่สิบเพชรยังไงก็คุ้มเว้ยจริงๆของที่ไม่ได้มันคุ้มเว้ย นะครับผมนะถ้าได้แบบนี้ก็ไม่เอานะครับครั้งที่สามครับ สุ่มไปสุ่มไปคุณผู้ชมครับโอ้โหถ้าตัวนี้พี่ซันไม่ค่อยโอเคว่ะ ไม่ค่อยโอเคเลยจริงๆคุณผู้ชมครับ ตาล่าสังหารพี่ซันน่าจะมี สี่พัน วันแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิด สี่พัน วันปะวะ โอ้โหเคพอก่อนครับตาล่าสองไอ้ที่สองแล้วก็ได้มาเป็น skin ปืนนะครับลองทางด้านของสิบครั้งครับผมนะหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรลดราคามายี่สิบเพชรนะครับจัดไป คุณผู้ชมครับได้อะไรบ้างหนึ่ง ปิดแอนิเมชันเลยได้ไหมขี้เกียจรอ ปึ๊บมาโอ้โหโคตรเกลือ เกลือมากเฮ้ยแต่ได้เพชรนะ อุ้ย ได้ผ้าปิดปากกับได้เพชรว่ะเก้าสิบเก้า ก็ถือว่าได้อยู่คุณผู้ชมครับไม่แย่ไม่แย่เว้ย อีกสักครั้งไป ผ้าปิดปากอีกแล้วฮะ ได้ตั๋วมาสองใบครับแล้วก็ผ้าปิดปากอันเดิมครับ มีอันเดียวนะมีอันเดียวครับ ลองอีกสักครั้งไปฮึบ อ่าได้เพชรอีกแล้วครับผม ได้เพชรมาแต่ก็ยังถือว่าไม่คุ้มเว้ยพี่จันไม่ได้อยากได้พวกตาล่าไง นะครับ เพิ่ม rate เป็นยังไงโอ้โห เพิ่ม rate เพิ่ม rate เพิ่ม rate ครับ พี่จันคิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่วะมา เดี๋ยวสุ่มแบบสิบครั้งแล้วกันคุณผู้ชมครับ เราได้เพชรมาสองรอบแล้วนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนว่าเราได้เพชรมากี่รอบละสองรอบแล้วนะครับมาดูกัน ฮึบจนกว่าจะได้ชุดครับ โอเค ได้ skin ปืนมาสองใบครับคุณผู้ชมครับ ที่จริงเรียกกันว่าโอเคนะได้ตั๋ว skin ปืนเยอะๆเนี่ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มครับตั๋วหนึ่งชิ้นเท่ากับหกสิบเพชรนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เราหมุนตั้งสิบครั้งเว้ยเราได้เราเสียแค่ร้อยแปดสิบเพชรไงเหมือนเราเสียตั๋ว skin ปืนเหมือนเราเสียไปประมาณสามรอบเนาะ นะครับถ้าได้สักสองใบท่านก็ยังคิดว่ามันยังโอเคอยู่ถ้าหมุนสิบอะนะ นะครับผมมา ยิ่งได้เพชรด้วยยิ่งดีอย่างนี้ฮะเพชรครั้งที่สามครับ นี่คือเพชรครั้งที่สามคุณผู้ชมฮะ โอเค ตั๋ว skin ปืนหนึ่งใบ นะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่อาจจะแบบ ไม่ได้กำไรแบบสักนิดเดียวอ่ะแต่พี่ตันคิดว่าโอเคแลกกับไอ้พวกตาล่าสังหารอะไรเงี้ยโอเคอยู่นะครับ มาดูกันครับชุดจะออกตอนไหนครับอันนี้เกลือครับ ใครไม่มี skin เอ เค เนี่ยโอเคเลยแต่พี่ตันมีหมดแล้วครับ ป้าบมา skin ซองผ้าปิดปากครับแล้วก็ skin เริ่มเกลือแล้วฮะคุณผู้ชมอ่าได้เพชรอีกแล้วครับผม สวยงาม ผ้าปิดปากกับเพชรเก้าสิบเก้าครับเราได้เพชรสี่ครั้งแล้วนะครับคุณผู้ชม มายังไงยังไงครับอันนี้เกลืออันนี้เกลือครับ ก็มาดิครับ ตัว skin ปืนหนึ่งอ่าเพชรอีกหนึ่งครับ เราได้เพชรห้ารอบครับผมตอนนี้ ตอนไหนชุดจะออกเนี่ยคุณผู้ชม รอให้ชุดออกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ สู้ๆพี่เดี๋ยวก็ได้จัดไป พี่สัตว์ไม่ย่อท้ออยู่แล้วครับตัว skin ปืนมาหนึ่งครับอ่าโอเคอันนี้เกลือครับจัดไป นี่พยายามกดให้เร็วที่สุดครับผมนะตัว skin ปืนมาอีกหนึ่งครับมาสองอ่ะสองก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่แย่ไม่แย่ นะครับผมอ่าตัว skin ปืนอีกแล้วครับ ใครไม่มีตัว skin ปืนแนะนำครับไม่มีไอ้พวกตาลงตาล่าแนะนำครับตาล่ามันได้เยอะมากตั๋วมาสองครับ อันนี้ถือว่าได้นี่ถือว่าได้ครับ ตัวสองถือว่าโอเคอยู่ ถ้าออกไอ้พวกตาล่ากับไอ้พวกเรียกไอ้ดอกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากได้เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดูครับตาล่าสังหารผมมีไม่ถึง สี่พันเลย สามพัน วัน นะครับผมนะ สามพัน วันนะเรากลมๆเลย สามพันหนึ่งร้อย นะ สามพันหนึ่งร้อย หาร สามร้อยหกสิบห้า วันตาล่าผมแปดปีกับสี่เดือนครับ แปดปีกับสี่เดือน ครับ ไม่ได้อยากได้ อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้อยากได้ว่าตาล่าผมเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชม จัดไป เฮ้ยมันหมุนปิดแอนิเมชันแป๊บ โอ้โหตาล่าอีกแก ตั๋วหนึ่งอันนี้เกลือครับมาหมุนแบบพิเศษเนี่ยหมุนพิเศษพี่ซันคิดว่าไม่ค่อยแบบโอเคเลยว่ะ นี่เราหมดประมาณ หนึ่งพัน บาทแล้วนะคุณผู้ชมผมมีอยู่ประมาณ สี่พัน เพชรนะ นะครับ ผมยังไม่ได้ชุดเลยนะ จริง ผมยังไม่ได้ชุดเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ตั๋วมาหนึ่งใบครับ นี่ผมลงทุนประมาณโอ้โหพันกว่าบาทเลยนะคุณผู้ชมครับ ได้เพชรมาหกรอบครับผมตอนนี้ นี่ สี่พัน เพชรนะคุณผู้ชมที่ผมลงทุนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้นี่ครับผมเก้าสิบเก้าเพชรครับ โอเคครับตอนนี้เพชรเราได้เจ็ดรอบคุณผู้ชมครับใช้ยันเกมปิด จริงใช้ยันเกมปิดครับ เฮ้ยผมหมด สี่พัน เพชรเลยเนี่ย ก็มาดิครับ ได้ตั๋วสองใบตั๋วโอเคอยู่ครับ ฮึบ โอ้โหคุณผู้ชม หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เกลี้ยงครับผม เดี๋ยวนะ นี่ผมเอา สี่พัน เพชรมา ถลุงอะไรวะเนี่ย กับชุด Rockstar เนี่ยนะ นะครับผมได้เพชรไปเจ็ดรอบรอบละเก้าสิบเก้าเพชรก็หมายความว่า มันจะมีเพชรมาหมุนเวียนอีกประมาณกลมๆประมาณเจ็ดร้อยเพชร นะครับ รวมทั้งหมดก็ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย เพชรคุณผู้ชมครับ พันกว่าบาท ผมไม่ได้เลยเลยครับ แม้แต่ชุดผมได้แต่ผ้าปิดปาก ผมได้แต่ผ้าปิดปาก นะครับผม ชุดก็ไม่ได้ไอวอลก็ไม่ได้ กับตั๋ว skin ปืนเว้ยคุณผู้ชม นะครับผมโคตรเกลือเลยอะ ผ้าปิดปากก็จะประมาณแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ Golden Instinct นะครับ ประมาณนี้สำหรับผ้าปิดปากนะ ใครอยากได้อยากอะไรก็มาลองดูฮะ แล้วก็ได้ไอ้พวกกล่องนะครับผมนะแต่กล่อง skin ปืนได้เยอะจริงอันนี้กล่อง skin ปืนครับได้เยอะจริงคุณผู้ชมครับตัวนี้ได้โห ไม่รู้ว่ารวมกับของเก่าหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ได้โหตรงนี้ครับแต่พี่ซันมีอยู่ประมาณพันกว่าใบอยู่แล้วไง พี่ซันเลยไม่ได้อะไรมากมายกับไอ้พวกตั๋วเว้ย นะครับ ลืมเลยอ่ะเราใช้เพลินไปหน่อยอ่ะ หมดตูดครับจริงหมดตูดเลยครับ หมดตูดครับ ครับผม สี่พันเจ็ดร้อย เพชรรวมที่เราเอามาหมุนครับผม เติมให้หน่อยเห็นพี่มีตังค์เหรอฮะ พี่ถามก่อนเห็นพี่มีตังค์หรือยังไงอืม เว มาเลยก็ มามาสิบกล่องคุณผู้ชม ตามล่ากระทะกันคุณผู้ชมฮะมา อุ้ยมาถึงได้รองเท้าแล้วว่ะ รองเท้ากับโทเค็นครับอ่ากระเป๋าบอร์ด เฮ้ยมันได้ง่ายจังคุณผู้ชม นะครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวเราซื้อให้หมดเลยนะคุณผู้ชมฮะ มา อันนี้ไม่เอา โอ้โหนี่เกลือ เพียสาขาไหนวันนี้สาขาหนึ่งฮะคุณผู้ชม สาขาหนึ่งสาขาหนึ่ง มา โอ้โห โอ้โห บอกมาได้ง่ายมันเกลือแล้วเนี่ยตอนเนี้ย บอกมาได้ง่ายมันเกลือให้เราแล้วเนี่ย มาครับอ่าได้หัวครับขอบคุณสี่สิบดวงครับผมจากตะโด่งนะครับผมมากครับอยาก test กันเดี๋ยว test กันฮะผมมีอยู่เจ็ดสิบห้าว่ะ โอเคยังน่าจะไม่พอน่าจะราวๆสักสองร้อยอ่ะผมคิดว่า น่าจะราวๆสักสองร้อยครับเปิดต่อครับมา โอ้โหโคตรเกลือ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเค ได้กล่องศพตกใจหมดเลย ได้กล่องศพได้กล่องศพ สวยอยู่สวยอยู่ โอเคพี่ซันได้กระโปรงกระเป๋าอะไรหมดแล้วเนาะ เหลือหัวเหลือกระทะกระทะที่เราอยากได้คือกระทะเว้ย กระทะกับชุดฮะ มา อ่าได้ร่มมา เฮ้ยเดี๋ยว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  ผู้ชมเพชรผมหมด เพชรผมหมดเฉย นานนี้ มา อือดูดิเฮ้ยเพชรผมหมดนะคุณผู้ชมผมหมดแล้วว่ะ โอเค ทำไงดีทีนี้ ผมมีอยู่ร้อยสิบผมต้องเลือกว่ะ ผมต้องเลือกกระทะกับไอ้ชุดอ่ะ เอาอะไรดีอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้หมวกยัดแค่ หมดแล้ว ตังค์ผมหมดแล้วอ่ะ ผมเอากระทะได้ไหมชุดผมค่อยมาสุ่มแล้วกันเนาะ เพชรผมเหลือหนึ่งเพชรคุณผู้ชม อ่าผมแลกกระทะมาก่อนแล้วกัน อ๋อแล้วกระทะมันไม่มีแสงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเหรอวะเสียใจวะอ่ะแล้วก็ตัวนี้ฮะ โอเคแล้วก็เหลือสามสิบห้าเดี๋ยวผมมาเก็บให้ครบร้อยแล้วผมมาแลกแล้วกันนะ โอเคจบคุณผู้ชมครับภารกิจจบขอบคุณครับ